สวัสดีครับผม พบกับค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ไม่ได้พบกันนานหลายเดือนเลยครับ ข้ามเดือนข้ามปีกันไปเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวครืนดักไก่นะครับผม ครืนดักไก่ บ้วงต่อไก่นะครับ ค่ายขี้เมาสกลนครนะครับผม ก็ ของเราก็เหมือนเดิมนะครับ ครืนดักไก่ต่อไก่แบบมีล็อกนะครับผม นะครับ จะทำเป็นชุดเป็นผืนให้พร้อมทั้งเก็บแบบนี้นะครับผม นะครับ เหล็กนะครับ หลักกัลวาไนซ์นะครับ ล็อตนี้นะครับ ล็อตนี้จะเป็นหลักกัลวาไนซ์นะครับผม หลักกัลวาไนซ์ยาว 6.5 นิ้วนะครับผม ต่อด้วยสาย PE นะครับ แบบมีล็อกขานะครับ สาย PE ห่วงทองเหลืองนะครับผม เอ็นเบอร์ 80 นะครับ สีน้ำตาล สีใบไม้แห้ง ใบไม้แห้ง ใบไม้ร่วงนะครับ นะครับ เพราะว่าเข้าฤดูต่อไก่แล้วนะครับผม เอาใจสายเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม ล็อตนี้ก็สั่งเข้ามาเยอะมากเลยกัลวาไนซ์นะครับ เพราะกัลวาไนซ์มันจะหนักนะครับ หนักแล้วก็หลักใหญ่มันจะแข็งนะครับ นี่ครับ เส้นผ่าศูนย์กลางของบ่วงนะครับ ของบ่วงนะครับ 5 นิ้วนะครับผม 5 นิ้ว เอ็น 80 ต่อด้วยสาย PE แบบมีล็อกขาห่วงทองเหลือง เหล็กกัลวาไนซ์ยาว 6.5 นิ้ว พันหลักด้วยด้ายสีใบไม้แห้งนะครับผม ครับ ก็ท่านไหนสนใจ อยากได้กี่หลักกี่ผืน ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม โปรโมชั่นเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ 17 หลัก 350 บาทนะครับผม 3 ผืน 1,000 บาทนะครับ หรือท่านไหนจะเอา 31 หลักก็ 600 บาท 35 หลักก็ 650 นะครับผม หรือสนใจเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับผม นะครับ ครืนของเราก็แบบมีล็อกขานะครับผม นี่เราเห็นชัดๆเลยตัวนี้นะครับ นะครับ แบบมีล็อกขานะครับผม จะมีเดือยล็อกนะครับผม มีดีที่ล็อกนะครับผม ค่ายเรามีดีที่ล็อกนะครับผม ครืนดักไก่ ต่อไก่แบบมีล็อกขานะครับผม ฝากด้วยครับผม ท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามา ทักมาถามก่อนได้ ก่อนจะสั่งซื้อนะครับ ฝากด้วยครับผม ครืนดักไก่ค่ายขี้เมาสกลนคร แบบมีล็อกขา ขอบคุณครับ